อิดานิตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัทธิสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสาสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนะกาละวเสนะ อัสสยุชะมาสัสสะ สัตตมังดินังวาระวเสนะปนะ โซระวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาละคณนา สัลละเคตบา สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,566 พรรษา ปัจจุบันสมัยตุลาคมมาศ สุรทินที่ 7 สรวาน พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะ อันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสักกจังธโมโซตโบ เบื้องหน้าแต่นี้พึงตั้งสมณหารจิต สดับธรรมภาสิทธิ์ดังจะได้แสดงต่อไป โดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อโรคยะปรมาราภา สั้นตุทิปรมังทนัง วิสาสะปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขันติ บัดนี้จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควร แก่วันธรรมสวนะ คือวันเป็นที่ฟังธรรม อันเวียนมาถึงเข้า ในวันนี้ พระพุทธภาษิตบทอุเทศนั้นแปลความว่า อโรคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง หรือว่า ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง สั้นตุทวีปรมังทนัง สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง วิสาสะปรมายาติความคุ้นเคยไว้วางใจเป็นญาติอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง พระคาถาสองบาทแรก คืออโรคยะปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง สั้นตุที่ปรมังทนัง สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ได้มีพระธรรมกถึกได้แสดงมาแล้วในกาลก่อน ในวันนี้จะแสดงในบาทที่สามคือ วิสาสะปรมายาติ ความคุ้นเคยไว้วางใจเป็นญาติอย่างยิ่ง อันคำว่าญาตินั้นโดยปกติ ก็หมายถึงผู้ที่สืบสายโลหิตกันมา ท่านนับเอาเข้าเท่าที่อาจเห็นกันได้ รู้จักกันได้ เบื้องบนขึ้นไปก็สามชั้น เบื้องล่างลงมาก็สามชั้น รวมทั้งตนเองด้วยก็รวมเป็น7ชั้น ข้างบนขึ้นไปสามชั้นนั้น ก็เป็นชั้นทวด ชั้นปู่ย่าตายาย ชั้นบิดามารดา เบื้องต่ำลงไปสามชั้นนั้น ก็ชั้นบุตร ชั้นหลาน ชั้นเหลน เอาเท่าที่อาจจะเห็นกันได้ แต่ถ้ามุ่งถึงคำว่าสืบสายโลหิต ก็อาจจะหมายถึงเบื้องต้นทั้งหมด และที่สืบสายลงไปทั้งหมดได้ชื่อว่าเป็นญาติ ตามศัพท์คำว่าญาตินี้ ก็แปลว่าบุคคลที่รู้จักกัน ซึ่งอาจจะมีความกว้าง แต่ว่าโดยความหมายนั้น ก็หมายถึงที่สืบสายโลหิตกัน จากเบื้องต้นและสืบลงไปดังกล่าว คนที่รู้จักกันนั้น เรียกว่าเป็นมิตรบ้างเป็นสหายบ้าง เป็นคนที่รู้จักกันทั่วๆไปบ้าง ถ้ามุ่งถึงคำแปลว่าคนที่รู้จักกัน อาจจะเป็นคำแปลของคำว่าญาติโดยตรง ก็อาจจะหมายครอบถึงทั้งหมด แต่ว่าตามความหมายที่ใช้กันนั้น ใช้หมายถึงที่สืบสายโลหิตกันดังกล่าว ตามพระพุทธภาษิตนี้ตรัสว่า ญาติทั้งหลาย มีความคุ้นเคยไว้วางใจกันเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งแปลให้เข้าใจกันง่ายๆว่า ความคุ้นเคยไว้วางใจเป็นญาติอย่างยิ่ง คำว่าอย่างยิ่งนี้ ก็แสดงถึงว่า ญาติที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นญาตินั้น ที่นับว่าเป็นญาติอย่างยิ่ง ก็คือบุคคล ที่มีความคุ้นเคยไว้วางใจกัน อันเรียกว่าวิสาสะ เมื่อเป็นบุคคลที่คุ้นเคยไว้วางใจกัน ก็เรียกว่าเป็นญาติอย่างยิ่งได้ คำว่าอย่างยิ่งนี้ จึงมีความหมายจำกัด เข้ามาถึงญาติ ที่ตรัสเรียกว่าเป็นญาติตามพระพุทธภาษิตนี้โดยจำเพาะ เรียกว่าเป็นญาติโดยคุณข้อหนึ่ง คือวิสาสะ ที่แปลว่าคุ้นเคยไว้วางใจกัน อันมีความหมายตามพระพุทธภาษิตนี้ ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตาม จะเป็นผู้ที่สืบสายโลหิตกันหรือไม่ก็ตาม เมื่อมีความคุ้นเคยกัน ไว้วางใจกันได้แล้ว ก็เรียกว่าเป็นญาติกันทั้งหมด และเป็นญาติ ประเภทที่ตรัสยกย่องว่าอย่างยิ่ง คือว่าดียิ่งยอด เพราะฉะนั้น ความเป็นญาติ ตามพระพุทธภาษิตนี้ จึงเกิดจากคุณข้อ คือความคุ้นเคยไว้วางใจกัน แล้วก็ต้องเข้าใจว่าที่เรียกว่าคุ้นเคยไว้วางใจกันนี้ ไม่ใช่หมายความว่า เป็นความเข้าใจเอาเอง ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือข้างใดข้างหนึ่ง เช่นว่า ตน เข้าใจว่าผู้นั้นผู้นี้คุ้นเคยกัน ไว้วางใจกันได้ แต่อันที่จริง บุคคลนั้นไม่ได้คุ้นเคยกันจริง ไม่ไว้วางใจกัน เป็นผู้ที่ไม่มีความจริงใจต่อกัน อาจจะเป็นเพียงวาจาหรือเป็นกิริยาที่แสดงออกที่ทำให้เห็นว่าคุ้นเคยกัน ทำให้เห็นว่าน่าไว้วางใจ แต่อันที่จริงนั้นไม่ใช่ ไม่ได้คุ้นเคยกันจริง ไม่ได้ไว้วางใจกันได้จริง เพราะมีความคิดที่ไม่ซื่อตรงต่อกัน มุ่งเอาเปรียบกัน มุ่งเอาประโยชน์ที่ยิ่งกว่าแห่งตนเอง ดังนี้ ก็เรียกว่าไม่คุ้นเคยกันจริง ไม่ไว้วางใจกันได้จริง คือไว้วางใจกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น จึงได้มีคำเตือนเป็นอันมาก ที่เตือนไม่ให้ด่วนไว้วางใจในบุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่างรวดเร็วเกินไป โดยที่ยังไม่รู้จักกันดี ความที่ไม่รู้จักกันดีนี้แหละเรียกว่าไม่คุ้นเคยกัน ความคุ้นเคยกันนั้น จึงมีความหมายว่าความรู้จักกันดีว่า ฝ่ายใดเป็นอย่างไร ควรไว้วางใจได้หรือไม่อย่างไร เมื่อรู้จักกันดีแล้ว ก็ย่อมจะรู้ได้เองว่าไว้วางใจได้หรือไม่ เพราะคำว่า รู้จักกันดีนั้น ย่อมจะทำให้รู้ว่า บุคคลนั้นๆเป็นพาล หรือเป็นบัณฑิต เป็นเพื่อนแท้ หรือเป็นเพื่อนเทียม เป็นมิตรแท้หรือเป็นมิตรเทียม เป็นผู้ที่มีความมุ่งหมายอย่างไร ในการที่มาติดต่อคบหากัน จะต้องดูบุคคลให้ออก จึงจะเรียกว่ารู้จักกันดี ถ้าไม่เช่นนั้น ก็ทำให้ไม่ทราบความจริง ในความประสงค์ของใครๆก็ตาม ที่มาติดต่อคบหา จึงอาจที่จะถูกหลอกลวงได้ง่าย ก็เพราะไม่รู้จักกันดีนั่นเอง จึงไว้วางใจ และเมื่อไว้วางใจกันผิดๆก็ทำให้ถูกหลอกลวงได้ง่ายๆการหลอกลวงกัน ที่ทำได้สำเร็จนั้น ก็เพราะเหตุนี้ทั้งนั้น คือความที่ไม่รู้จักกันดี เชื่อในวาจา เชื่อในกิริยาภายนอกที่มาแสดงต่างๆก็ด่วนเข้าใจไปเองว่าเขามีความมุ่งดีเขามีความปรารถนาดี แต่ความจริงนั้น เขาอาจเป็นคนที่มีความมุ่งดีปรารถนาดีก็ได้ อาจมีความมุ่งร้ายปรารถนาร้ายก็ได้ เป็นต้นว่าปรารถนาทรัพย์ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งรวมความว่า ต้องการที่จะได้ประโยชน์นั้นเองจากตน จึงแสดงกิริยาวาจาต่างๆในทางที่ทำให้น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้น ทุกคนจึงจำเป็น จะต้องระมัดระวัง ในการเสวนาคบหา ดังที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในมงคลสูตรคาถาแรกว่า อเสวนาจะบาลานัง การไม่ซ่องเสพคบหาคนพาล คือคนชั่วคนพาลทั้งหลาย ปัณฑิตานันจะเสวนา การเสวนาคบหาบัณฑิต คือคนดีมีความประพฤติดีมีสติปัญญาดีทั้งหลาย ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาบุคคลผู้ควรบูชาทั้งหลายดังนี้ พิจารณาดูถึงใครก็ตาม ที่จะคบหาใคร ที่จะบูชานับถือใคร ก็ด้วยมีความเข้าใจว่า เขาเป็นผู้ที่ควรคบหา หรือเป็นคนดีตามที่ตนต้องการ หรือเป็นผู้ที่ควรเคารพบูชา เพราะฉะนั้นจึงคบหา ถ้าหากว่า คบหากันโดยที่ไม่รู้จักกันดี ก็อาจจะเป็นการคบหากับคนไม่ดี อันเรียกว่าคนพาลนั่นเอง ไม่คบคนดีที่เรียกว่าบัณฑิต ไปบูชาบุคคลที่ไม่ควรบูชาทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้น ความรู้จักให้ดีนั้น จึงเป็นข้อสำคัญ จะต้องรู้จักว่าใครเป็นพาล ใครเป็นบัณฑิต ใครหรืออะไรควรเคารพบูชา และเมื่อรู้จักดังนี้แล้ว จึงจะสามารถไม่คบคนพาล คบบัณฑิต บูชาบุคคลที่ควรบูชาได้ แต่การคบหานั้น การบูชานั้น ก็ย่อมกินความถึงว่ามีความไว้วางใจด้วยนั่นเอง คือมีความไว้วางใจว่า ไม่เป็นคนพาลจึงคบ มีความไว้วางใจว่าเป็นบัณฑิตจึงคบ มีความไว้วางใจว่าควรเคารพบูชาจึงเคารพบูชา เพราะฉะนั้น คำว่าคุ้นเคยไว้วางใจ อันเรียกว่าวิสาสะนี้ จึงเป็นคุณอันสำคัญอันยิ่ง ที่จะทำให้เลือกคบคนได้ถูกต้อง และเลือกบูชาคนได้ถูกต้อง และเมื่อกล่าวให้ลึกซึ้งเข้ามายังจิตใจ ในทางปฏิบัติ ก็รวมอยู่ในตน นั่นเอง คือว่าควรจะต้องรู้จักตนเองให้ดี ควรจะต้องรู้จักว่าตนเองเป็นอย่างไร ตนเองเป็นพาล หรือตนเองเป็นบัณฑิต ตนเองนั้น ควรนับถือบูชาหรือไม่ หากว่ามีความรู้จักตนเองดี รู้จักดีว่า ตนควรไว้วางใจตนหรือไม่อย่างไร ดังนี้แล้ว ก็จะทำให้สามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้อง เพราะโดยปกตินั้น ตนเองย่อมอยู่กับตนเอง ตลอดเวลา ตนเองยืนเดินนั่งนอนอยู่กับตนเอง ตื่นหลับอยู่กับตนเอง คิดอยู่รู้ความคิดของตนเอง ทำพูดอยู่กับตนเอง ตนเองก็รู้อยู่กับตนเองว่า ตนคิดอะไร ทำอะไร พูดอะไร การทำการพูดนั้น คนอื่นอาจจะรู้ด้วยได้ แต่ความคิดนั้น ตนเองรู้อยู่กับความคิดของตนเองคนเดียว คนอื่นที่ไม่มีเจโตปริยญาณ คือความรู้ที่อ่านใจของใครได้ ย่อมไม่สามารถที่จะร่วงรู้ในความคิดของกันได้ เพราะฉะนั้น ตนเองจึงจำเป็นต้องรู้จักตนเองให้ดี ควรจะต้องมีความไว้วางใจในตนเอง แต่ว่า ความที่ตนเองอยู่กับตนเองตลอดเวลา ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น หากขาดความรู้จักตนเอง ตามความเป็นจริงแล้ว ก็เรียกว่ามีวิสาสะคือความคุ้นเคยกับตนเองหาได้ไม่ จะเรียกว่ามีวิสาสะ คือความไว้วางใจตนเองหาได้ไม่ เพราะไม่รู้จักตนเองตามความเป็นจริงว่า ตนเป็นคนชั่ว หรือตนเป็นคนพาล อาจเข้าใจว่าตนเองเป็นบัณฑิต เป็นคนดีมีสติปัญญาก็ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อตนเองเป็นพาล เป็นคนชั่ว และไปไว้วางใจตนเอง ก็จะยิ่งไปกันใหญ่ จะทำให้ คิดผิด พูดผิดทำผิดแบบคนพาลไปต่างๆนานา เพราะฉะนั้น ทุกคน จึงไม่ควรทำความเข้าใจว่า ตนมีความคุ้นเคยกับตนเองอยู่แล้ว ไว้วางใจตนเองได้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นความประมาท ต้องทำความรู้จักตนเองให้ดีว่าเป็นพาลหรือเป็นบัณฑิต เป็นผู้ที่ตนเองควรนับถือบูชาหรือไม่ควรนับถือบูชา เมื่อตนเองเป็นพาล ตนก็ไม่ควรคบตนเองที่เป็นพาลนั้น และตนก็ไม่ควรเป็นผู้ที่ตนเองเคารพนับถือบูชา แต่หากว่าถ้าตนเองเป็นบัณฑิต ตนเองก็ควรคบตนเองที่เป็นบัณฑิต ตนเองก็ควรเคารพนับถือบูชาตนเอง ที่เป็นบัณฑิตนั้น เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติ จึงจะต้องมีอัตตัญญุตา คือความรู้จักตนเองว่าตนเองเป็นอย่างไร หากว่าพบตนเองเป็นคนพาล เพราะเหตุที่ทำผิด พูดผิดคิดผิด ก็ให้ละ ความเป็นพาลของตนเองเสีย มาเป็นผู้ที่ทำถูก ทำชอบคิดชอบ ที่เรียกว่าเป็นบัณฑิต ให้คบกับตนเองที่เป็นบัณฑิตนี้ แล้วก็ให้นับถือตนเองที่เป็นบัณฑิต ดังนี้ จึงจะเรียกว่าเป็นผู้รู้จักตนดี และเมื่อเป็นผู้รู้จักตนดีดังนี้แล้ว ปฏิบัติละตนส่วนที่ไม่ดี ปฏิบัติตนให้ตั้งอยู่ในส่วนที่ดี คือละความเป็นพาล ตั้งอยู่ในความเป็นบัณฑิต ด้วยตนเองดังนี้แล้ว จึงเรียกว่ารู้จักตนเองดี เมื่อรู้จักตนเองดีแล้วดังนี้ก็ไว้วางใจตนเองได้ ตนเองที่ดีนี้ อาจนำตนเองไปสู่ความดีความชอบได้ยิ่งยิ่งขึ้น คือตนเองที่เป็นบัณฑิตนี้ เมื่อมีความไว้วางใจ ให้เป็นผู้นำ ก็นำตนเองให้ตั้งอยู่ในความดีทำดีพูดดีคิดดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งนี้ ก็เกี่ยวกับจิตใจนี้เป็นเรื่องสำคัญ จึงจำเป็นต้องรู้จักจิตใจ อันเป็นที่ตั้งของตน เมื่อจิตใจร้ายก็ทำให้คิด ให้พูดให้ทำในสิ่งที่ร้าย เมื่อจิตใจดี ก็จะทำให้คิด ให้พูดให้ทำในสิ่งที่ดี และจิตใจที่ร้ายนั้น ก็มาจากกิเลสกองโลภกองโกรธกองหลง คือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากนั่นเอง กิเลสเหล่านี้หรือว่าตัณหาเหล่านี้ ทำให้จิตใจร้าย แต่ในทางตรงกันข้าม ความไม่โลภ ความไม่โกรธความไม่หลง ความดับตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยากเสียได้ หรือคุณธรรมอื่นๆที่นับรวมอยู่ในความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงเหล่านี้เป็นต้นว่าพรหมวิหารธรรม คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หรือทานศีลภาวนาเป็นต้น ก็เป็นเหตุให้จิตใจดีทั้งนั้น เมื่อจิตใจดี ก็ทำให้การทำการพูดการคิดต่างๆดีไปด้วย เพราะฉะนั้น ทุกคน จึงจำเป็นต้องทำตนให้เป็นญาติของตนก่อน อันเป็นญาติอย่างยิ่ง คือให้มีความคุ้นเคยไว้วางใจตนเองให้ได้ กล่าวคือให้รู้จักตนเองให้ดี ปฏิบัติตนเองให้ถูกต้อง จึงไว้วางใจตนเอง เมื่อเป็นดังนี้ ตนเองก็นำตนเองไปสู่ความดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีญาติอย่างยิ่ง คือความคุ้นเคยไว้วางใจ พระธรรมเทศนา มีอธิบายดังแสดงมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ